มาค่ะ วันนี้เราทำมาม่าก๋วยเตี๋ยวมาม่านะคะนี่เส้นมาม่าต้มค่ะ ก็จะเป็นหมูสับแครอทน้ำซุปนะคะ นี่ค่ะ อาหารเย็นค่ะ คนละถ้วย สดร้อนๆค่ะ เป็นมาม่านะคะ ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวซุปค่ะ นี่ค่ะ เส้นมาม่า เราก็มาทำเป็นซุปร้อนๆค่ะสองถ้วยนะคะ มาเด้อมาซดด้วยกันค่ะ หมูสับนะคะ เราก็ปั้น ต้มเป็นน้ำซุปค่ะ นี่นะคะ สดร้อนๆมาม่าค่ะก๋วยเตี๋ยวมาม่าค่ะ วันนี้เป็นอาหารเย็นง่ายๆของเรา ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็สดร้อนๆค่ะ แล้วเราก็เอาแครอทมาต้ม ก็มีผักชีค่ะ พริกป่นน้ำปลาน้ำตาลนะคะ ตามระเบียบ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็จะมีผัก นี่เป็นผักจีนค่ะ เขาเรียกผักอะไรไม่รู้อ่ะ หัวใหญ่ๆนี่นะคะ แล้วก็มาลวก แล้วก็จะทำ เป็นเอ่อ เป็นผักค่ะ วันนี้เราไม่มีถั่วงอกค่ะ เราเราซื้อผัก จีนมานะคะ หัวใหญ่ๆ เหมือนคล้ายๆผักกาดนี่นะคะ นี่เราก็มาลวก คล้ายๆกวางตุ้ง แต่มันไม่ใช่หัวใหญ่ๆ ขาวๆ ก็ สดร้อนๆค่ะ อากาศหนาวๆข้างนอกนะคะ เป็นมาม่าค่ะก๋วยเตี๋ยวมาม่านะคะเอาเป็นเส้นมาม่าค่ะ ไม่ใช่เส้นบะหมี่นะคะ เป็นเส้นมาม่า เป็นมาม่าฝรั่งนะคะ วันนี้เราก็ มาทำเป็นซุปซุปร้อนๆสองถ้วยค่ะ สองถ้วยนะคะ คนละถ้วยค่ะ เป็นอาหารเย็นง่ายๆของเราค่ะ วันนี้เราขี้เกียจทำกับข้าว ก็จะทำ เป็นซุป มาม่าง่ายๆแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมาม่าก็ได้ค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ มื้อเย็นอันแสนอร่อยของเราค่ะ สวัสดีนะคะ